จวดซะก่อนซั้น <laughs> สวัสดีครับพี่น้องสู่คู่สู่คนครับผม มาพ้อกับจ่าบอลอีกแล้วพี่น้อง มื้อนี้ได้แนวแซ่บๆ ฝากต้อนพี่น้องครับผม เป็นย่างซี่โครงหรือดูกข้างพี่น้องเอ้ย ใส่กับแจ่วแซ่บๆ เอ้าพี่น้อง จวดซะก่อนซั้น <laughs> ป๊าด แนวแซ่บเด้พี่น้องเอ้ย แต่มื้อนี้บ่มีข้าวกับ ป๊าด ดูกข้าง ซี่โครงพี่น้อง ใหญ่ๆ เลยครับผม หั่นซะก่อนพี่น้องเอ้ย หั่นซะก่อน มันใหญ่เด้ พุ้นนะ คักขนาด พี่น้องครับ กับแจ่วแซ่บๆ เลยครับเด้อ นี่พี่น้อง แจ่วแบบแซ่บๆ เลยครับ ตักห่านจั่งซี้นะครับ เมนูแห้งคัก เมนูแซ่บพี่น้องเอ้ย จ้ำลงไป แหนลูกเดียว ข้าวบ่มี บ่ทันพี่น้องเอ้ย ค่ำก่อน เอากับผักก็แล้วกันมื้อนี้ มักมักพี่น้องเอ้ย แต่ว่าบ่ได้เฮ็ดจักเทื่อครับ เมนูแบบนี้ ส่วนมากสิเป็นพุ้นละ ปูปลานาน้ำครับผม สุดยอด แหนอ่างพี่น้องมื้อนี้ ซอย หั่นไปเลย โอ้ เกือบ เกือบแล้ว เกือบแล้ว อื้อหือ เนี่ยครับพี่น้อง แนวแซ่บๆ นะครับเด้อพี่น้อง เนี่ย ฉีกเป็นตอนพี่น้อง อ๋อ โถ่ ฮาดลงไปพี่น้องเนี่ย แหนอ่างพี่น้อง แหนมันเลยครับพี่น้อง <laughs> มื้อนี้ เบิ่งพี่น้อง ส่วนนี้เป็นส่วนที่เป็นเอ็นอ่อนพร้อมนะครับพี่น้องเด้อ แจ่วฮาดไปเลยครับ กับข้าวก็ได้ กับแกล้มก็ดีมื้อนี้ แต่ทรงคือสิเป็นกับแกล้มพี่น้อง คักบ่บาดนี้ แขนมันเลยพี่น้องเอ้ย เอาครับพี่น้องครับ มื้อนี้จ่าบอลพาพี่น้องมาแซ่บๆ ครับผม กับเมนูย่างซี่โครงพี่น้อง คักอีหลีเนาะ จวดไปโบกหนึ่ง <laughs> แก้หนาวพี่น้อง เอ้า สำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณหลายๆ ที่พี่น้องติดตามรับชมครับผม ขอบพระคุณหลายๆ ครับผม